สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า หลังจากเฮากลับบ้านเมื่อวานเนาะจ้าเฮาก็บ่ได้ กล่องเครื่องสำอางหมื่นปีมาแล้วจ้า มาเมืองกันเลยจ้า มันมีอย่างข้างในจ้า แต่ศาสตร์ที่แล้ว หนึ่งสองสามปิงลิง กล่องเครื่องสำอางหมื่นปีจ้า ผู้กัน อันนี้กะ อันนี้กะผู้กัน กล่องเครื่องสำอางหมื่นปี บ่ทันได้ใส่จักเทียซื้อไว้ซื่อๆศาสตร์ที่แล้ว หลังจากที่เราแกะออกมาดูแล้วมาดูกันซิข้างในจะเป็นยังไง มึงเลยจ้าพี่ถ้าได้ใส่อยู่ พาเลท เดี๋ยวจะมีจักมือเดี๋ยวจะหามือชำนา <laughs> แป้ง รองพื้น พาเลทแป้งลิป อายไลนอร์อายไลเนอร์ครบจ้า คุณ นี่อย่างนี้ ลิป ลิปลอรีออลโอ้ยหลายแน่แม็กเมือกมีเหมือทุกสิ่งทุกอย่าง หลายอย่างจ้า พี่ พาเลท เอา มึงเอา เดี๋ยวเขาจะต้องมาจัดจากมือนะจ้าเนาะพูดนะ เก๋เก๋ ยังไม่เคยได้ ลองเลย ผู้กันก็ซื้อมาไว้ศาสตร์ที่แล้ว ผลก็ยังโอเคอยู่ไม่ได้แกะไม่ได้อะไรเลย คลิปนี้ก็เท่านี้กันเด้อจ้าคลิปหนามาแต่งหน้ากันเมืองนะจ้าเนาะ